จากภูมิปัญญาท้องถิ่นสานตะกร้าให้ไก่ฟักไข่ ไม้ไผ่รวกและไผ่น้ำทั้งลำเล็กลำใหญ่ที่มีมากในชุมชนให้ชาวบ้านหมู่ที่ หก ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนำมาสร้างสรรค์งานฝีมือจักสานเป็นเข่ง เปล ตะกร้า กระบุง โงสะพายหลัง รวมถึงตะกร้าให้ไก่ฟักไข่ได้อย่างสวยงาม รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามความถนัดของแต่ละคนด้วยฝีมือและใจรัก ของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอยู่เดิมในอดีต ตั้งแต่มีตลาดชุมชนเกิดขึ้น จากการสานเข่งราคาเพียงไม่กี่บาท ปัจจุบันได้มีการดัดแปลงงานฝีมือที่นำไม้ไผ่มาทำจักสานเพิ่มมูลค่า ช่วงเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้สินค้าขายไม่ดี จากที่ได้นำไปฝากขายในตลาดชุมชน และแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งที่ถูกปิดตัวไป จึงคิดรวมกลุ่มสร้างภูมิปัญญาชุมชนใหม่ๆขึ้น เพื่อให้กลุ่มได้อยู่รอด นางสาวพิมพ์ชนกห้วยหงทองอายุ สี่สิบห้า ปี ประธานกลุ่มจักสานบ้านท่าเคยกล่าวว่า กลุ่มผู้สูงอายุจะดูว่าคุณป้าคุณยายคนไหนมีฝีมือ หรือถนัดสานอะไร ก็จะทำสิ่งนั้น อย่างคุณยายที่มีฝีมือสานรังไก่เพื่อให้ไก่ได้ทำรังฟักไข่ ก็จะนำไม้ไผ่ผ่าเป็นเส้นเล็กๆ จักสานตามออเดอร์ที่สั่งเข้ามา เป็นการรวมกลุ่มที่ใช้ความถนัดของแต่ละคนมาช่วยกันทำชิ้นงานเพราะแต่ละคนก็จะมีความถนัดไม่เหมือนกัน บางคนถนัดสานเข่ง สานโงสะพายหลัง มีทั้งทรงเหลี่ยม ทรงกลม จึงนำไม้ไผ่มาช่วยกันจักสาน เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญา ส่วนตนเองจะเป็นคนโพสต์ขายสินค้าผ่านออนไลน์ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กลุ่มยั่งยืน มียอดขายมาตลอดต่อเนื่อง กลุ่มมีเกิน สิบ คน แต่ยังมีหมู่บ้านใกล้เคียงที่อำเภอสวนผึ้ง ได้ตั้งเป็นกลุ่มเกี่ยวกับสุขภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น ตั้งให้ตนเป็นคณะกรรมการด้านภูมิปัญญา จึงไปศึกษาข้อมูลแต่ละชุมชน มีอะไรบ้างที่โดดเด่นเช่น รังไก่ไข่ที่เคยสานใช้กันในอดีต จะไม่ค่อยพบเห็นในปัจจุบันที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น จึงมีแนวคิดนำกลับมาปรับปรุงใหม่ ได้ประโยชน์ สร้างความแปลกตา สำหรับคนที่ซื้อไปแล้วอีกทั้งที่นี่ยังเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว พื้นที่สวนผึ้งมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมาก จึงอยากสร้างความแปลกใหม่อยู่เรื่อยๆ สำหรับด้านการตลาดจำหน่ายที่กลุ่มจักสานบ้านท่าเคยหมู่ที่ หก ส่วนตลาดอื่นๆจะเข้ามารับที่กลุ่มไปจำหน่าย โดยการสั่งจองยอดไว้ก่อน ทั้งสี่ตำบลในอำเภอสวนผึ้ง จะมารวมกันที่จุดนี้ ส่วนผลกำไรเป็นชิ้นงานของแต่ละคนที่นำมาวางจำหน่าย ชิ้นงานใหญ่จะใช้เวลาหลายวัน เพราะแต่ละคนจะมีอายุมากแล้ว แต่ยังมีประโยชน์ในการช่วยสร้างคุณค่าของคนในชุมชน รู้สึกมีค่าในชิ้นงานที่สวยงาม ได้รับคำชมจากนักท่องเที่ยว ถือเป็นการสร้างคุณค่า สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้สูงอายุ เป็นอาชีพที่น่าส่งเสริมและสนับสนุน ทั้งยังมีประโยชน์ด้านจิตใจกับผู้สูงอายุที่จะไม่เป็นโรคซึมเศร้า สุขภาพดีจากการได้พูดคุยกัน ทำงานช่วยเหลือกัน และยังมีรายได้เลี้ยงครอบครัวในบั้นปลายชีวิตอีกด้วย สำหรับผลิตภัณฑ์งานจักสานบ้านท่าเคย มีให้เลือกตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ บางชิ้นใช้เวลาทำนานหลายวัน ตะกร้า กระบุงใบเล็กราคา ยี่สิบ บาท กระด้งใบละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาท เปลนอนไม้ไผ่ ราคาอันละ แปดร้อย บาท รังไก่ให้ไก่ฟักไข่อันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตะกร้าหิ้วใบละ สามร้อยห้าสิบ บาท เข่งใบละ สี่สิบ บาท ยังมีผลิตภัณฑ์งานจักสานอื่นๆที่มีให้เลือกอีกมากมาย ล้วนแล้วแต่เป็นชิ้นงานที่ต้องใช้ความอดทน ทำด้วยใจรัก ทำให้ชิ้นงานแต่ละรูปแบบดูสวยงาม มีความประณีต ใช้งานได้คงทน และยังมีราคาไม่แพงด้วย
แรกๆนะคะก็เป็นการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุที่เขามีอยู่แล้วนะคะโดยการสานเข่งอะค่ะใบหนึ่งราคาไม่กี่บาทค่ะ แล้วก็ตั้งแต่มีตลาดชุมชนเนี่ย ก็ ดัดแปลงให้เป็นงานจักสานที่มีมูลค่าขึ้นนะคะอย่างเช่นทำโงหรือว่าเป็นกระเป๋าเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ช่วงปัจจุบันเนี่ย เอ่อเราเจอมาตรการโควิดใช่ไหมคะแล้วก็สินค้าขายไม่ได้เพราะว่าตลาดชุมชน หรือว่าร้านขายของฝากเนี่ยจะปิดเราก็เลยมารวมกลุ่มทำภูมิปัญญาชุมชนนะคะก็จะรวมกลุ่มนะคะทำแบบ ภูมิปัญญาชุมชนว่าเราก็มาดูจะถามคุณป้าคุณยายที่มาช่วยสานว่าภูมิปัญญาชุมชนของเราอ่ะในชุมชนมีอะไรบ้างเขาก็บอกว่าอย่างยายก็จะบอกว่ามีการ ทำรังไก่นะคะเราก็เลยเออได้ได้แบบก็เลยมาลั่งลองทำดูอะค่ะก็จะทำเป็นรังไก่ลักษณะแบบนี้ค่ะก็ตอนนี้ก็มีออเดอร์นะคะแล้วก็มีลูกค้าสั่งก็เป็นการรวมกลุ่มที่ใช้ความถนัดของแต่ละคนนะคะอย่างที่เห็นนะคะส่วนมากมามาที่บ้านนะคะบอกตรงๆเลยว่าสอนให้ฟรีเช่นมาซื้อตะกร้าเนี่ยหนึ่งใบราคาเท่าไหร่มานั่งทำเอาเองค่ะคุณแม่คุณยายก็สอนให้ฟรีเพราะว่ามันเป็นความภาคภูมิใจด้วยว่าเราได้เผยแพร่ภูมิปัญญาอันนี้เราไม่ได้คิดเงินนะคะแค่ให้มาอุดหนุนสินค้าหรือว่านักท่องเที่ยวที่อยากมาอยากมาลองสานแบบเนี้ยก็มาที่บ้านได้เลยค่ะเพราะบ้านเราอยู่ติดถนนก็มาที่บ้านได้เลยอันนี้เราไม่คิดค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราเราต้องการจะเผยแพร่ภูมิปัญญาของคนในชุมชนของเราด้วยให้เป็นที่รู้จักแล้วก็เราจะได้ขายสินค้าค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจงานจักสานของกลุ่มจักสานบ้านท่าเคยหมู่ที่ หก สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นางสาวพิมพ์ชนกห้วยหงทอง ประธานกลุ่ม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า หก หก สอง หก สี่ ห้า เก้า ค่ะ